สวัสดีครับ สวัสดี FC ท่านครับ ข่าวด่วนข่าวดังนะครับ ตอบให้ได้ว่าเอาเอกสารมาจากไหน งานนี้สนุก FC ครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปฟังบางช่วงบางตอนของช่างตั้ม
กำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับ พี่น้อง FC นะครับ วันนี้นะครับเราก็มา
Low battery, please charge.
หนังสือตอบรับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ พี่น้อง FC นะ มีหนังสือตอบรับมาเรียบร้อย สิ่งที่เราไปขอมันก็ใช้ระยะเวลานะครับ กว่าเขาจะตรวจสอบนะครับนะ <coughs> นะครับกับระบบราชการนะครับนะ
ฟัง อย่าเล่นกับระบบ
เราก็เข้าใจกว่าจะผ่านคนนั้นคนนี้กว่าจะมีการอนุมัตินั่นนั่นนี่นี่นะครับ
เกิบ อย่าเล่นกับระบบ
พี่น้อง FC แต่วันนี้เราก็ได้หนังสือตอบรับมาเรียบร้อยแล้วนะ นะครับนะ ก็รอดูนะครับ รอติดตามนะครับนะ รอติดตามนะครับ ขอบพระคุณมากทุกคนนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้ เราจะเป็นผู้โดนรังแกฝ่ายเดียวเป็นไปไม่ได้นะครับ ให้มันออกมาเป่าหู FC มันนะครับ ว่าเราเป็นอย่างนั้นว่าเราเป็นอย่างนี้ <coughs> ทำให้เราเสื่อมเสียชื่อเสียงนะครับนะ
นักร้องโดนนักร้องโดน
ขายพื้นที่ป่าสงวนอย่างนั้น ขายพื้นที่ป่าสงวนอย่างนี้นะ
นักร้องโดนครับนักร้องโดนนักร้องนะนักร้องอยู่ที่แถวแปดริ้ว ยอมรับโดยดีว่าโดนแล้ว
แล้วมึงก็เอาเอกสาร
ไป
ไปร้องเรียนนะ ว่าขายพื้นที่ป่าสงวนนะครับเอกสารก็ได้มาหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ พี่น้อง FC ตอนนี้ใครเป็นคนเซ็น และก็มีคลิปวิดีโอเรียบร้อยนะครับนะ อันนี้ก็คดีหนึ่งนะครับนะ <laughs> อันนี้ก็เรื่องหนึ่งนะครับ ถ้าจะเอาถ้าจัดมันต้องจัดใหญ่ครับพี่น้อง FC นะ มันต้องจัดให้ใหญ่นะครับนะ <laughs> มันจะได้สมเกียรติสมศักดิ์ศรีครับผมนะนะครับ กูเล่นใหญ่เลย กูไม่เล่นโป๊ะโป๊ะเป๊ะๆหรอกนะกูชอบแบบใหญ่ๆลมมันจะดังนะครับ พี่น้องมันดังไปเลยครับผม <laughs> มันจะได้ใหญ่ มันจะได้ดังไปเลยครับนะกูไม่ตีหรอกนะกูไม่ตีหัว กูไม่ตีอะไร กูจะตัดคอเสียบประจานเลยนะ ว่าพฤติกรรมมึงเป็นยังไง มึงมากลั่นแกล้งพวกกูก่อนไงนะ มึงไปร้องเรียน มึงว่ายังไง <coughs> ในไลฟ์สดยังไง อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร สิ่งที่ผมเดินทางไปตลอดนะมึงอย่าหาว่ากูเป็นคนคอนเทนต์คนแล้วแต่มึง แล้วแต่มึงจะคิด อันนั้นมันก็หัวมึง ไม่เกี่ยวกับหัวกูนะก็แล้วแต่ใครก็หัวใครหัวมัน แล้วแต่มึงจะคิดนะ จูจะไปเถียงกันนะ จูจะไปเถียงกัน อย่าไปเถียงกันเด้อ กูจากเบิ่งเหงื่อแตกอยู่หัวยังเม็ดข้าวโพด <laughs> กูเสียหัวเราะอย่างหนักเลยกูยังไงก็ไม่รอดครับพี่น้อง FC นะ <coughs> ผมบอกไว้เลยนะ สิ่งที่มันช้าครับพี่น้อง FC มัน เราทำกับระบบราชการใช่ไหมครับ กว่าเขาจะเซ็นอนุมัตินั่นนั่นนี่นี่นะครับพี่น้อง FC เข้าใจไหม รู้แล้วก็เข้าใจไหมครับระบบราชการเป็นยังไง ใช่ไหมล่ะ โอ้ใจผมจริงให้มันถึงไวๆครับพี่น้อง FC นะ3 เดือนแล้วไหนบอกว่ามึงของจริงมึงของแท้ <laughs> นี่ละมึงไม่ต้องมาท้ากูนะ มึงไม่ต้องมึงไปตอบให้มันได้นะ <coughs> ไปตอบให้มันได้ว่าเอกสารมึงเอามาจากไหนแค่นี้มึงก็ไปไม่เป็นแล้ว แค่นี้มึงก็ไปไม่เป็นแล้ว มึงจะบอกนะว่าหมาคาบไหมมึง มึงอย่าพูดนะ <laughs> มึงอย่าพูดนะบันเทิงเลยครับนี่แหละครับนะ เดี๋ยว FC มึงจะได้รู้ ครับช้าแต่ชัวร์ใจเย็นๆครับไม่จำเป็นต้องทำใจใหญ่หรอกครับพี่น้อง FC พูดก็ภาษาไทยนะครับเขียนก็ภาษาไทย นะครับนะ กูไม่ได้กลั่นแกล้งมึงนะ มึงมาทำกับกูก่อนนะ เข้าใจไหมมึงบอกว่ากูยังไง ภายใน1 เดือน
มีเครื่องซักผ้า AI ถึงซักไม่เป็นก็ง่าย เพราะมี AI แยกเนื้อผ้าได้ ต้องซักแบบไหนก็รู้ เฮ้ยขี้เกียจคิดว่าจะซักยังไง AI ก็รู้ใจ
ดีมาก
เครื่องซักผ้า AI จากซัมซุง
บอกว่ามึงจะไม่มีที่ซุกหัวนอนนะกูยังจำได้นะกูยังจำได้นะ เดี๋ยวมึงเจอกับตัวมึงเดี๋ยวกูก็จะหยันมึงเหมือนกัน นะ กูก็จะออกมาหยันมึงเหมือนกันนะ เดี๋ยวมึงจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงนะทีนี้ได้สั่งเสียไปเลย สั่งเสียไปเลยใครจะจ้างมึงรีบจ้างเลยนะกูบอกไว้เลยนะ มึงจะรับงานเยอะๆมึงรับไปเลย รับไปเลยครับผม
เออ
นะ
เรียบร้อย
สิ่งที่กูทำสิ่งที่กูไปนี่มันต้องแน่น
ไป ต้องแน่น
มันต้องแน่นเล่นกับมึงนี่นะ
เนี่ยมึงต้องแน่น
กูต้องรอบคอบ
ในกระบบต้องรอบคอบ
ถ้าไม่ชัวร์กูไม่พูด
ถูก
คนอย่างกูถ้าไม่ชัวร์กูไม่พูด อันนี้คืออะไรโอ้ขอบพระคุณมากนะครับสำหรับสติกเกอร์ครับผม้นะ
เออก็เลยโอ ย
ขอบพระคุณมากนะครับนะ ถ้ากูไม่ชัวร์กูไม่พูด สิ่งที่กูไป
เออ
มึงว่ากูยังไงนะกูของจริงกูของแท้ใน3 เดือนแล้วยังไม่เห็นอะไรเลย3 เดือนแล้วอย่างนั้นอย่างนี้มึงรอหาม มันไม่ใช่แค่คดีนี้คดีเดียวมึงจะโดนอะไรอีกนะไม่รู้
อย่าเล่นกับระบบหำ
นะ ไม่รู้ครับผม นะนี่แหละเวรกรรมมาถึงมึงแล้ว นะมาในรูปแบบไหนกูไม่รู้นะ มันจะคูณไปเท่าไหร่นะ พี่น้อง FC นะ
เล่นกับระบบไง
คนรู้กฎหมายด้วยนะครับมันจะคูณไปกี่กรรมกี่เวรอันนี้ไม่รู้นะ
อย่าเล่นกับระบบ
ไม่รู้นะ เดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งรออะไรครับรอหนังสือ จากสภาผู้แทนราษฎรอีกด้วย
โอ้
<laughs> กูก็ได้โทรไปถามตลอดเลยนะ
ย
เดี๋ยวเขาจะมีหนังสือตอบรับมายังไงยังไงนะ ถ้าขาดเหลืออะไรกูก็ยื่นเข้าไปอีกนะ มึงเล่นกับกูมึงเล่นผิดคนแล้วนะมึงพยายามที่จะกลั่นแกล้ง พวกกูมาโดยตลอดนะ แล้วให้ริ้วล้อมึง เอานั่นเอานี่ออกมานะ มึง ต้องรับผิดชอบ
ถูก
แล้วใครออกมาก็แล้วแต่รอดูนะครับนะ รอดู นะ นะครับ รอดูเดี๋ยวกูจะทำให้มึงดู นะ กูจะทำให้พวกมึงดูเองนะ กูไม่เล่นป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กหรอกกูจะเล่น หัวใหญ่มันเลยอย่างมึงนี่นะ
นะสิครับอย่าเล่นกับระบบนะสิครับคลิปนี้ก็คงจะเข้าใจเนาะ ว่าอย่าท้าทายระบบอำนาจนะครับนะ โอเคนะครับเกิดไปเรียวโชคดีน้อง